สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่อ้อยสิมาบอกวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดปลาแดกมันจั่งสิเป็นสีแดงงามแล้วก็อันหอมเด้อค่ะแม่อ้อยลองเฮ็ดเบิ่งแล้วได้ผลอีหลีก็เลยสิมาแชร์ประสบการณ์เด้อจ้าไปไปเบิ่งดูค่ะว่าแม่อ้อยสิพาเฮ็ดจั่งใด
เฮาก็มาหาเก็บหมากเกษตรแห้งเด้อค่ะ บ้านเฮา อั่น เอิ้นว่าหมากเกษตรเนาะ แต่ว่าคน คนไทยเอิ้น คนภาคกลางเอิ้นว่าผักกฐินแหมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราบ่มีต้นหมากเกษตรเด้อจ้า เราก็ไปหา อั่น ซื้อหรือว่าหาเบิ่งนำตลาดเด้อจ้า ถ้ามันบ่มีอันแห้งก็เอามาตากแห้งซะก่อนเด้อจ้า เนี่ยค่ะ แม่อ้อยก็มีวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวสิเก็บไปเด้อค่ะ
นี่เด้อจ้าเก็บหมากเกษตรมาแล้วบัดทีนี้เราก็เอามาแกะเอาในเนาะจ้า นี่เด้อจ้าในในบักเกษตรแม่จ้าในบักเกษตรแห้งที่แกะแล้วนะคะก็สิได้จังซี่ของแม่อ้อยนี่สิคั่วประมาณจักสองช้อนโต๊ะเด้อค่ะสูตรบ่ได้ตายโตเด้อค่ะผู้ใดอยากให้แดงหลายอยากให้หอมอยากให้หยังก็เพิ่ม ขนาดก็ได้เด้อค่ะเพิ่มปริมาณก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยสิเอาไปคั่วเลยจ้า คั่วไฟอ่อนๆเด้อจ้าเปิดไฟอ่อนๆคั่วนะคะที่แม่อ้อยเป็นหยังคือใส่หม้ออันหม้อลึกแบบนี้ก็เพราะว่าอีกจังหน่อยมันเวลามันอันสุกแล้วเวลาเขากำลังสิกรอบไหมค่ะมันสิแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะคือข้าวโพดนี่ละจ้าต้องได้เตรียมฝาปิดไว้จังซี่เด้อค่ะฝาที่เตรียมมาไว้แล้ว เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวถ้าแล้วกรอบคักๆแล้ว หอมเด้อค่ะหอมหอมแต่ว่าหากต้องระวังบ่ให้อันมันไหม้เด้อจ้าเบิ่งดีๆโอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดกลางคืนไฟก็บ่แจ้งปานใดอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย นะคะเริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว ระวังเลยค่ะหอมหอม ตอนอันตอนมันอัน หอมมันสุกมันแตกตอนมันแตกนี่หอม หอมคือขวดในบักสดิบเอ้ยคือขวดในบักขามนี่แหละจ้ะขอปิดฝาไว้ก่อนเด้อ ไฟอ่อนๆลงก่อน คุณน่ะคุณน่ะแล้วแตก เบิ่งดูจ้ะแล้วแตก อันนี้เอายกขึ้น สูงๆเลยเด้อค่ะให้เบิ่งคุณ คั่วแล้วสิเป็นในจั่งซี้เด้อจ้า นี่ล่ะ นี่ล่ะหน้าตามันสิเป็นแตกๆ หอมหอมจ้า เดี๋ยวสิตำเด้อค่ะ
ค่ะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วเด้อค่ะ เราตำเรียบร้อยก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาใส่ สังเกตเด้อค่ะ สีสีสีปลาแดกบางบางอันบางหม้องก็สิเป็นสีซีดๆจั่งซี้แม่จ้ะ อัน อันนี้คือปลาแดกที่เพิ่นใส่ที่ที่แม่อ้อยใส่เข้าอิหยังก็ตำมะกะเสดใส่แล้วเด้อจ้ะ มันก็สิเป็นสีแดงๆจั่งซี้ล่ะค่ะ อันที่เห็นขาวๆเป็นจุดเป็นจุดนี่ก็คืออันอิหยังก็ข้าวปลายแม่จ้ะ ข้าวปลายที่อยู่ในห้ำแม่ค่ะ มันลอยขึ้นซื่อๆบ่แม่นเชื้อราเด้อค่ะ ต้องต้องเบิ่งตะเว็นจั่งสิรู้จัก สีแดงดีดีเห็นบ่ค่ะ อันนี้แม่อ้อยเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ มันมันเป็นสีซีดๆอยู่ บัดที่ได้ตำเรียบร้อยก็เอาใส่เลยค่ะ ใส่แล้วก็คนบ่ต้องเอาออกมาเทเลยจ้ะ คนให้เข้าเข้ากัน ทิ้งไว้จักมื้อสองมื้อก็แดงเลยค่ะ แดงสีงามจั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะคนหอมเลย หอมหอมค่ะ คั่วใส่ดีดี ค่ะ หลังจากเราคนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ โอ้ พอใส่แล้วอ้อสีแดงงามจังละจ้ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ ขอดมมึงจักหน่อยเด้อจ้ะ อืม เป็นตาแซ่บค่ะ หอมหอมเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์เนาะ คันผู้ใดรู้แล้วก็ขอโทษหลายๆเด้อ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของแม่อ้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้ทุกคนเฮ็ดปลาแดกแซ่บๆเป็นตาแซ่บคือแม่อ้อยนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า